ดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปดูไหนนะ
ลุงโอ๊ตตัดอ้อย
ดูรถตัดอ้อย พาเพื่อนๆดูรถตัดอ้อยเนาะ เดี๋ยว แอะมองอะไรเอ่ย เห็นไหมเห็นไหมที่โล่งๆนะครับ โล่งๆนี่ป่าอ้อยนะฮะ
ตัดอ้อยครับ
เดี๋ยว จะพาไปดูรถตัดอ้อยนะครับ
ตัดอ้อยครับ
โอเค ไป
ได้
กลับลำนะครับ ตอนนี้กำลังถอยหลังนะครับ กลับ เข้าร่องนะครับ ใช้รถไถนะครับ แล้วก็พ่วงนะครับ ลาก แล้วก็วิ่งคู่กันนะครับ โอ้เจ๋งมากเลยนะครับ รอให้รถไถกลับ ลำก่อนนะครับ ลำแม่นะครับลำแม่เต็มแล้วนะครับ อันนี้ ต่อลำลูกนะครับ เพื่อนๆน้องๆดูกันนะครับโอ้โห ตัดกระจุยกระจายเลยนะฮะ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว วิ่งคู่กันครับไป วิ่งคู่กันครับไปแล้ว เสียงดังมากเลยครับ น้องๆบ้านใครไม่เคยเห็นนะครับเข้ามาดูชมคลิปได้นะครับรถตัดอ้อยนะครับ อันนี้อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ้อยลำสูงใหญ่ดีนะครับปีนี้ เป็นบางแปลงครับบางแปลงก็ไม่ค่อยได้ เสียงดังมากครับห้ามเข้าใกล้เลยนะครับอันตรายนะครับเด็กน้อยนะครับ เคลียร์ใบอ้อยก่อนนะครับตอนนี้ นกเยอะนะครับ นกบินเยอะมาก นกเยอะนะครับ บรรยากาศดีนะครับ แถวนี้นะครับ ป่ามะเขือเทศนะครับ ป่าถั่วนะครับ ป่าอ้อย บรรยากาศดีครับ อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ณนนท์ ณนนท์ โอ้โห พอยัง พอยัง พอใจยัง
ยัง
ยังไม่พอใจเหรอ จะดูอีกเหรอ โอ้โห ชอบเหรอ โอ้ รถสิบล้อนะครับ รถพ่วงเต็มเลยนะครับ คันแม่เต็มแล้วนะครับ เหลือแต่คันพ่วงนะครับ ไป โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องณนนท์สายฮาด้วยนะครับ บ๊ายบาย